กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวและพี่น้องฝั่งไทย หรือว่าพี่น้องต่างประเทศเนาะ สาวบัวก็กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบัวก็สิไปหาทางพ่อน้องสายไหมเนาะ ก็สิไปถามพ่อน้องสายไหมพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้ยินข่าวคราวว่าทางพ่อหรือว่าทางญาติพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่อยากปัน หรือว่าดินให้นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ก็ว่าเรื่องราวเป็นจั่งใดเนาะ ก็ได้ยินแว่วๆ ว่าดินก็เป็นดินของทั้งแม่ของพ่อน้องสายไหมเนาะ ก็หรือว่าญาติพี่น้องบ่อยากแบ่งบ่อยากปันให้แหละพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะไป เดี๋ยวมื้อนี้สาวบัวก็สิไปสอบไปถามเบิ่งเนาะ ว่าเรื่องราวเป็นจั่งใด ก็ไปเบิ่งไปชมนำสาวบัวเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเค มื้อนี้สาวบัวก็สิเข้าไปหาพ่อน้องสายไหมเนาะ ก็สิไปถามเบิ่งเรื่องราวพ่อแม่พี่น้องที่ดินเนาะ ของพ่อน้องสายไหมพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สบายดี
สบายดี
กำลังกินข้าวเนาะ
กินข้าวมา กินข้าวมา
แกงหน่อไม้ไล่บ่
แกงไม้ไล่
เออ ให้น้องสายไหมเลยค่ะ บ่ได้กิน
บ่กินแล้ว ขึ้นเทิงเลย
เพิ่นบ่กินบ่
เอาโทรศัพท์เลย
ดินติ๊กต็อกบ่
ติ๊กต็อกแหละ อาชีพติ๊กต็อกเลยแหละ
เพิ่นมักบ่
มักนะติ๊กต็อกนะ
ปีนี้ได้ดินนี่ ดินร้อน
ดินได้แล้ว ยามเพิ่นแล้วพ่อปันให้
เพิ่นแบ่งปันให้อยู่บ่
ปัน ไปปลูกเฮือนปลูกอยู่เทิงพุ้น ตะกี้เพิ่นบ่อยากให้แล้ว
ตะกี้เห็นบ่
บ่มีบ่อนอยู่เลย
กะนี่กะเป็นเฮือนไผซะนี่
มีเฮือนข้อยนี่ น้าสาวเฮ็ดนี่
แล้วก็มาอาศัยอยู่
ใส่เพิ่นเฮ็ดให้ น้าสาวเฮ็ดให้
ถ้าว่าทั้งสิปลูกอยู่เบิ่งเก่านี่ เพิ่นบ่ให้บ่
บ่ เพิ่นปันให้เทิงหัว
เพิ่นปันให้ทางนั้น
พุ้น แม่น ทางหลังบ้าน
ก็อยากได้อยู่นี่ก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้ดอก มันห้อมโพด อยู่ใกล้กันเลย ขึ้นเอาเทิง
ก็เพิ่นก็ปันให้อยู่เนาะ อยู่เทิงน่ะเนาะ
ปันให้ ตะกี้เพิ่นบ่อยากให้แล้วตะกี้น่ะ มันบ่มีบ่อนอยู่เด้
เป็นดินไผนะ
ดินแม่นะ
ดินแม่ ก็ดินพ่อก็อยู่นี่บ่
พ่อบ่มี พ่อคนอยู่นอกสะพาน
นี่ก็ถือว่าเป็น
ของเมียนะ
ก็คือดินแม่เนาะ
แม่น
ก็คือได้ยินข่าวๆว่าเพิ่นบ่อยากให้บ่ตะกี้
ไม่ให้เลยนี่เพื่อเขาให้น้อง แล้วมันมือมันอยู่อ่ะเอาแล้วบ่ให้ก็เอาอยู่
เป็นดินแม่เฮาเนาะ
พูดแม่เขาเด้อ
โดย
ขอแล้วเพิ่นบ่ให้
ทางนี้บ่
แม่นบ่ให้ก็สิเอาแล้วว่ะ มันพูดแม่เฮา
บ่มีเนาะบ่มีเบิ่ง
บ่มี บ่มีบ่อยู่เลยให้ไปอยู่ใช้ก็บ่ให้ซะ
ดิน โดย
ขอก็คอยเนาะ ไปซื้อก็บ่มีเงินแล้ว
โดย
ของ พี่น้อง6 7คนบัดปันเอาแต่6คน แม่ข่อยผู้เสียเพิ่นบ่ให้อ้าวมันก็บ่ถูกแล้วว่ะ มันต้องได้กันเบิด
ก็ถือว่าญาติพี่น้องนี่ทั้งพ่อกับให้เบิดคู่คนเนาะ
พี่น้องทั้งแม่ได้บ่ให้
อืม
พ่อมีช่องไอ้น้องดูผู้คนบ่ซ้อหรอกพ่อนะ เพิ่นบ่มีเพิ่นขายเบิดเลย
อันนี้ก็คือว่าเป็นดินแม่เนาะ
ดินแม่พูดแม่ พูดแม่น่ะปันกันเบิดแล้วแต่ว่า ส่วนที่บ่ทันปันนั่นน่ะ มันเหลือไปก็ต้องได้ปันกันแม่ข่อยเสียก็ตามต้องข่อยต้องมีพูดแม่นบ่วะ
โดยโดย โดย
มันจังถืออยู่มันบ่ให้ เงินก็ปันมากก็ให้เงิน ล้านเดียว เงิน60ล้าน เขาบ่ได้ผู้10ล้านมันก็บ่ถูก
โดยน่าจะปัน ซ้ำกันเบิดเนาะ
ธรรมดาก็ซ้ำบ่ซ้ำก็ให้ลดแหน่เล็กน้อยนะเพราะว่าอันนี้ให้ผู้ละ500,000เท่าไอ้น้องนี่ล้านหนึ่ง
โดย
ได้ผู้ละ500,000สองคน งัวก็เพิ่นได้แม่บักใหญ่ข่อยแล้วซ้ำนี่
โดย ก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่บ่งัว
งัวก็บ่มีขายซื้อข้าวกินมีข้าวกิน งัวนะ
ถือว่าเบิดได้เนาะ
เบิด ถ้าพอดินมันบ่อยากให้ มันก็บ่ถูกแล้วคันเราเว้าตามหลักการมัน
โดยก็
ปกติมัน
ดินรอนนี่ก็คือกว้างอยู่เนาะ
กว้างบ่เว้าดินนะเขาบ่ให้ บ่ให้ก็สิเอาแล้วพูดแม่เอามีหยังเว้ากันทีหลังนะตรงนั้น
เพราะว่านี่ก็เฮาก็บ่มีเบิ่งอยู่เนาะ
อ้าวเฮาก็บ่มีมันอยู่ให้ได้พูดแม่เฮาเงินก็ยังบ่ให้เฮาเลยเนาะ
โดยโดย กะขออนุญาตถามเด้อกะ ไล่อายุจักปีแล้วนี่
35 ปี
35 ปี ก็อยู่กับน้องสายไหมแค่สองคนเนาะ
สองคน5 ปีอยู่มากับลูกสองคน
โดย โดย
เลี้ยงตั้งแต่10
กะ
เดือน11 เดือน
ที่แม่เพิ่นจากไปแม่นบ่ที่แม่เพิ่นแยกทางเนาะ
นี่ ในทางกันตั้งแต่ลูก11 เดือนกำลังตั้งไข่นะ
กะเพิ่นก็บ่ได้กลับมาหาลูกเลยบ่
ไปที่แรกกลับมาอยู่2-3 เทื่อนะบ่รวนนำลูก
เพิ่นก็เคยมีลูกมีเต้าอยู่บ่
มีลูกเพิ่นก็บักใหญ่เนาะ
จักคนน่ะสองคนบ่สองคน
2 10 กว่าปีแล้ว
พอเพิ่นจังบ่ มาเยี่ยมเนาะ
เขาก็มีลูกเขาอยู่สุขสบายเขาก็เบิกมาแล้ว
บ่มาเยี่ยม ตอนนี้ก็เพิ่นไปหาเงินบ่
อยู่นี่ แม่นแล้วว่าไปกรุงเทพหาเงินเนาะหมู่ข่าวเขาบ่จักกัน ตั้งแต่ไปเขาก็บ่ได้สู่วุ่นวายเหมือนกันเลยนะ
เลี้ยงลูกอย่างเดียว
มิดอยู่ไผอยู่มันนะแบบว่าบ่สนใจ
โอ้ อยู่กับลูกสองคนนี่ทั้งพ่อนี่ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแท้น่ะ
ที่ก็ไปรับจ้างแบกไม้หยังของเขานะ
บัดผู้น้องเด้จ้ะน้องสายไหมเด้
น้องสมัยแบบว่าไปนำใหญ่จังนี้ตะกี้บ่ได้ไปแล้ว
เพราะว่าน้องยังน้อยเนาะ
ປະແມ່ນໄປນອກນຳມື້ນີ້ແຫຼະ. ມາປະໄປລັກໄປ ແຕ່ກີ້ແມ່ຍັງບໍ່ໄດ້ເສຍເດ້. ແມ່ຢູ່ນຳແມ່ ນຳຍ່າຄ່ະ. ບັດນີ້ຍ່າແມ່ເສຍກໍເອົາໄປນຳລູກໃຫຍ່.
ບໍ່ມີໃຜເອົາເນາະ ຖືວ່າລຳບາກພໍສົມຄວນ.
ໂອ້ ຄືໃຜເຄີຍລ້ຽງລູກກໍລອງ ຄືຊິຮູ້ຈັກແລ້ວລົດຊາດມັນ ໃຜຜູ້ເຄີຍລ້ຽງວ່າຊະ.
ແຕ່ກ່ອນນ້ອງນີ້ກໍກິນແບບນົມປອງບໍ່ ນົມແບບໃດ?
ເລັກຕາຊອຍ. ເອົາມາທີແລກໆ ບໍ່ກິນນົມງົວແດງ.
ເພິ່ນບໍ່ກິນເນາະ.
ບໍ່ ຂ້ອຍຊື້ເລັກຕາຊອຍມາ ໄປສີດຢາຂ້າຫຍ້າມາຊື້ນົມໃຫ້ລູກກິນນີ້.
ແຕ່ກ່ອນກໍແຕ່ນ້ອງຍັງນ້ອຍນີ້ກໍຢູ່ນຳແມ່ເນາະ.
ຢູ່ນຳແມ່ ແມ່ຍັງບໍ່ເສຍເດ້ ເຮືອນຂ້ອຍຢູ່ພຸ້ນໄດ໋. ໂດຍ ຂ້ອຍຍ້າຍມານີ້ ປ້າກັບເມຍກໍປຸກຍ້າຍຫັ້ນມານີ້.
ໂດຍ.
ທີ່ຢູ່ເມຍຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ຄໍດິນ ຢູ່ນຳເພິ່ນ.
ກໍແຍກກັນຫຼາຍປີໄດ້ນີ້ເນາະ.
5 ປີນີ້ແຫຼະ.
5 ປີ ກໍຖືວ່ານ້ອງສາຍໄໝກໍຈົນໃຫຍ່ແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ ລູກກໍຈົນ 5-6 ປີແລ້ວ ຊິເຂົ້າ 6 ປີແລ້ວນີ້ ຍັງອີກພໍແຕ່ເດືອນ. ລ້ຽງລູກມາ.
ຫາກເພິ່ນກໍຄືຊິປະນົມແຫຼະເນາະ.
ດຽວນີ້ບໍ່ກິນແລ້ວ ດຽວນີ້ 5 ປີ.
ບໍ່ກິນ ແຕ່ຫາກເພິ່ນອົມເຂົ້າເນາະ.
ອົມເຂົ້າຕະຫຼອດ ແຂ້ວຈົນບໍ່ມີແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຍິ້ມໃຫ້ແຂ້ວຢູ່
ກໍແຂ້ວບໍ່ ເລື່ອງໄຮ່ເລື່ອງນາໄດ້ຊະ.
ນາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນບໍ່ປັນໃຫ້.
ນາກໍບໍ່ປັນບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ປັນໃຫ້.
ກັບນານີ້ມັນເປັນພູດຂອງແມ່ບໍ່?
ພູດຂອງແມ່ກັນນະ. ຢູ່ນີ້ສອງເອື້ອຍນ້ອງ ຢູ່ວຽງຜູ້ໜຶ່ງ ຜູ້ໜຶ່ງເສຍໄປນຳແມ່ ຍັງສາມຄົນ. ກະປັນກໍບໍ່ປັນ ເຮັດ ເຂົາເຮັດນຳເພິ່ນເດ້ ໄດ້ນາຫາຫົກໄຮ່ ບໍ່ມີແນວໄຖແນວຫຍັງເລີຍນະ ບໍ່ມີແນວໄຖ ບຶດນາເຮັດ ຂໍເຮັດນຳເຂົາ.
ໄດ້ເອົາລົດໄຖໃຊ້ມາໄຖ.
ປີນີ້ຫາເອົານຳເພິ່ນ ໄຖນາໄດ້ຫົກໄຮ່.
ແຕ່ເຮົາກໍຊື້ນ້ຳມັນເອງເນາະ.
ຊື້ນ້ຳມັນເອງ ຊື້ນ້ຳມັນເບິດ 10 ລິດ ໄຖນາຫ້າຫົກໄຮ່.
ໂດຍ.
ປີນີ້ນະ ບໍ່ໄຫວເນາະ ຍາກ.
ກໍປະມານໄດ້ຈັກສອບນະ?
ໄຮ່ລະສອບນະ ຫ້າໄຮ່ ຫົກໄຮ່ ຫົກສອບ ຫົກສອບປາຍ.
ກໍກຸ້ມຢູ່ບໍ່ສອງຄົນ?
ບໍ່ກຸ້ມ 10 ສອບນີ້ກຸ້ມ.
ໂດຍ ໂດຍ ກະເຮົາກະ ຖ້າບໍ່ກຸ້ມ ເຮົາກະຊື້ກິນບໍ່?
ຫາເງິນຊື້ຊ່ວງນັ້ນມັນຕັດອ້ອຍໄດ້ ແບກອ້ອຍໄດ້ເງິນຢູ່ ກໍພໍໄດ້ໃຊ້ນະ. ແຕ່ລະ
ກະຊ່ວງເພິ່ນຕັດນີ້ກະຊິໄປຕັດຄືເກົ່າບໍ່?
ກໍແບກອ້ອຍຢູ່ໃນລານໃກ້
ບັດທາງນ້ອງໄດ້ຊະບັດ?
ນ້ອງເຂົາຮຽນໃກ້ໆກັນນີ້ ສະບາຍນີ້.
ກະໃຄຢູ່ນ້ອງໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນເນາະ.
ແມ່ນ.
ແບກແບບໃດນະ?
ແບກແຕ່ລົດໄຖນ້ອຍ ໃຫ້ເພິ່ນໃຊ້ລົດ 10 ລໍ້ເຂົາ.
ແບບເປັນມັດບໍ່? ໄລ່ເປັນມັດ?
ເປັນມື້ ມື້ລະ 70.
ກໍພໍໄດ້ຊື້ເຂົ້າເນາະ.
ຊື້ເຂົ້າຊື້ກິນໄປນັ້ນນະ ຊື້ເບິດຢ່າງນະ.
ບັດນ້ຳກິນເດ້ຊະ?
ນ້ຳກິນກັບນ້ຳລະກອກແລ້ວ ໄປຊື້.
ເປີດໄຫຼແລ້ວບໍ່?
ເປີດໄຫຼແລ້ວ ມີລົດ
ບໍ່ໄດ້ຕົ້ມ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງບໍ່?
ຕົ້ມໃສ່ເກົ້າກາຍໜ້ອຍນັ້ນ ກິນເລີຍ. ມັນດຸກໍຕົ້ມ.
บ่ได้ชื่อเนาะ
บ่มีรถไปซื้อจักไปซื้อไสไกลก็แล้ว
แบบบ่มีน้ำดอกน้ำสางแบบหาตักเอาเนาะ
บ่มีแหละ
แบบกินแบบนี้เลยบ่จางบ่
บ่ธรรมดา พอกินนี่ มันก็บ่คือน้ำซื้อเขาแล้ว
น้ำชื่อเก็บแซ่บกว่าเนาะ
แซ่บกว่าแล้วบ่มีรถไปซื้อเขา
ถ้าชื่ออยู่พี่ตุ๊กเท่าไหร่
จัก5-6,000บ่
ถือว่าแม่น้องสายไหมก็บ่มาแวะมายามเลยนะเนาะ
บ่เห็น
เพราะว่าเพิ่นมีลูกอยู่แล้วเนาะ
ลูกอยู่บ้านนี่ก็10กว่าปีจนไปเรียนม.มาเอาข้อยก็ได้ลูกผู้หนึ่งผู้ที่สองผู้ที่สามนี่ ลูกผู้ที่สามเลยฮะ บ่ผู้จำเล็กเลย
เป็นหยังเพิ่นคือไปนะ น้องคือยังน้อยอยู่
บ่จักข้อยตามก็ฆ่ากันเลยเขาอยากไปเด้เขาขึ้นอยากไปเขาก็ไป มัน
เพิ่นก็ไปเนาะ
มีแหละมันทุกข์มันยากเขาบ่อยู่นำเนาะไปก็ ไปพุ่นมันบ่สนุกสบายนะ เขายังไป
ยันว่าชวนพากันไปทั้ง เบิดลูกเบิดเต้าเพิ่นก็บ่ชวนไปเนาะ
เขาให้มาชวนแล้วเขาไปอยู่ลูกเขาก็มี
ก็สู้ๆเนาะสู้เพื่อลูกใหญ่
อดเอาแล้วได้เลี้ยงมาจนใหญ่เลย
ก็โอเคเนาะก็สิ
โดย
ขอตัวกลับก่อนเด้อ
ใจหลายๆ
โดยสบายดี โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็ได้ไปสอบไปถามเบิ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ ทางญาติพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากให้ปานใดเนาะ แต่ก็พอน้องสายไหมก็สิขอปลูกเฮือนปลูกซานพ่อแม่พี่น้องถ้าบ่ให้ก็คือว่า พอน้องสายไหมนี่ก็สิบ่มีเบิ่งปลูกหรือว่าบ่มีเบิ่งอยู่เนาะก็เฮือนของพ่อน้องสายไหมอยู่นี่ก็เป็นเฮือนหรือว่าเป็นเฮือนเอื้อยหรือว่าเป็นเฮือนญาติพี่น้องและพ่อแม่พี่น้องทางพ่อน้องสายไหมก็มาอยู่เนาะ มาอยู่ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ก็ถ้าว่าสิปลูกใหม่หรือว่าจั่งใดก็พ่อน้องสายไหมก็สิ ขอดิน นำเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องพอได้ปลูกหรือว่าได้เช่าอยู่เฮือนไปก่อนเนาะก็ทั้งญาติพี่น้องหรือว่า ถ้าเพิ่นสิเอาให้ก็คือว่า อยู่เทิงขึ้นไปอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เพราะว่าน้องพ่อน้องสายไหมก็ บ่มีเบิ่งอยู่นะพ่อแม่พี่น้องหรือว่า ขอนำเพิ่นเพราะว่าดินก็เป็นดินของ พูดของแม่เนาะก็ ทางพ่อน้องสายไหมก็อยากไล่หรือว่าอยาก ปลูกเฮือนปลูกซานอยู่เนาะก็ คือญาติพี่น้องนี่ก็เพิ่นก็บ่อยากให้ปานใดแต่ก็พ่อน้องสายไหมก็ สิขอปลูกเฮือนปลูกซานอยู่แหละพ่อแม่พี่น้อง ก็อยู่กับลูกแค่สองคนเนาะ ก็ ทางพ่อน้องสายไหมก็ได้เลิกได้ลากับ ผู้เป็นแม่ของน้องสายไหมเนาะก็ไปหลนนานแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ตอนนี้ก็พ่อน้องสายไหมก็อยู่กับน้องสายไหมแค่สองคนเนาะ ก็สิขอดินน้ำญาติพี่น้องพอได้ปลูกเฮือนปลูกซานอยู่เนาะถ้าว่ามีเงินหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็สิได้ขอตัวไปก่อนเนาะก็ฝากติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆสาวบัวก็สิขอตัว ไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี